เห็ดแดงน้อย พวกเก็บเห็ดก็ได้พี่น้อง ได้เห็ดแล้วก็ทิมหมวก ว่ามันคน ละ เอาหมวก ทิมใบตอใหม่เลย โอ้ คักอยู่คนก็ได้ เดี๋ยวมาว่ามันคน พันมันหมวก ซุปตอใหม่ไว้พี่น้อง อืม ใส่น้อเห็ด อยู่ไหนน้อ ใส่พี่น้อง มองได้มองเห็ดเกิด ผ้ายางไป พอเห็นนี่เป็นยัง เป็นเปลี่ยนจังสิก็หาง่าย สิพ่ยั่งแล้วกันอยู่เป็นเปลี่ยนจังสิพี่น้อง คนไปหลาย หลายพวกแล้ว มันมองหาง่าย คนก็สิเห็น แต่ว่าคันมองหกๆ คนบ่เข้ากันหลายอยู่ แต่พอได้เก็บอยู่พี่น้อง อันนี้เห็ดอีหยังนะพี่น้อง เกิดน้ำพ่นดีดีเนาะเห็ดเนาะ จักมันเห็ดหยัง อันนี้ก็น้ำสางนก พวก มามอเตอร์ไซค์เขาเจ้าก็สะดวกพี่น้อง ขี่เขาซอยนั่นซอยนี่ ไปแบบอย่างรวดเร็ว ทางดง มันเป็นซอย เป็นป่าเป็นซอย นั่งพักจะข้าวกัน เอา เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงน้อย บนรถ หาเก็บอยู่เลาะทางนี่แหละ หิมทางไปนี่แหละพี่น้อง บ่ไปไกลดอก ต้นนี้อย่างคือเขี้ยดีเดี๋ยวพญากอง ฮะ เขี้ยหางควาย บ่เกินเนาะแถวนี้เนาะ ป่าเป็นแห่งๆจังใดผู้พี่น้อง บ่ซุ่ม ไป ออกเมื่อแล้วพี่น้อง กลับแล้ว มึงนี่บ่หมันปานใดพี่น้อง ก็ได้เกียงไปกลับแล้ว